ดีไม่แกล้งแล้วอ่ะกูว่า เอาจริงๆเมื่อกี้เล่นนะครับเมื่อกี้พูดถึงเวแกนอ่ะจริงจังเลย คนที่จะเข้าห้าปีนี้พูดได้ไหม น่าเกลียดปะ ไม่เป็นไรหรอกเราส่งเราก็ต้องเอา
เราชอบใครไหมล่ะ
ความคิด my opinion
ไม่เออไม่เอาเด็กเราเข้า
อ่าแบบเราชอบใคร
นี่ว่ามี นี่ว่ามี พรฟ้า
อืมได้
ถ้าจาก performance นะ
performance performance เลิศ
เพื่อชอบแพลว
อ่ะแพลวได้เพราะผิวสี
แต่หน้าสวยหน้าสวย
อแมนด้าอาจจะมามืดมามืดนะอีจ้วง
อแมนดา
วีนา
เห็นตรงกับกู
วีนาเท่านั้น
อวีนาเข้าอยู่แล้ว
เท่านั้น
อีกคนหนึ่งใคร
วีนาเหรอเออวีนา
สร้างซีนให้ซินดี้
อ่ะเพราะซินดี้ตอบดี
อาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าคนที่พูดดีๆพูดเก่งๆชื่ออะไรนะ
ซินดี้
ไม่ใช่ที่เป็นลูก
ที่แบบ
แอมแอมมี่
ครึ่งอ่ะ
เอมมี่เหรอ
เอมมี่หรือเปล่า
เอมมี่
อ่ะนี่ให้ซินดี้
เพราะซินดี้เขาตอบเรื่องการศึกษา
อ๋อนี่ว่าได้เพราะว่า
วางเงินเลยไหม
เอออ่ะ
อ่ะกูหมื่นหนึ่งอแมนด้ามง
โอ้โห
กูให้วีนาสองหมื่นมงอ่ะ
โห
แสนหนึ่งอแมนด้ามง
อแมนด้า อุ้ยแต่อแมนด้ามามืดนะเพราะว่าเวลาตอบนี่นี่มึงว่าวันจริงใส่ชุดสีอะไร
เนื้อสีแดง
ใคร
อแมนด้า
หรือว่าจะเป็นแดง
อ่ะกูว่าแดง
น้องคิดว่าแดง
เออ
เพราะน่าจะพี่โอ๊ต
ใช่ แดงผ่าขาข้างเดิม
นี่ว่านางต้องแสกกลางแน่ๆ
จริงเหรอ
อุ้ย มึงรู้ถึงผมเลยเหรออีจ้วง
บล็อกตามี glitter นิดนึง
อันนี้ว่าได้ ขอเปะเวอร์จริงเหรอมีคนคิดเหมือนกันมีคนคิดเหมือนพวกเรา
เห็นปะ
โคตรงเหรอ
ว่าแหละโพตรง
บ้านนางงามโกบ้านนางงาม
สะเอ็มสะเอ็มดารา
แต่เอ็ม
นิ้งเหรอนี่ว่านิ้งเป็นตัวเต็ง
เออแต่
นี่
แต่ต้องให้ออร่าอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่
เนาะ ต้องดูลิ้นชักให้
อะไร
เอาใช่
พี่ก็ขาดละทีพี่อะ
ทำไมวะ
พี่แต่ไม่แต่พี่บนรถรองเท้าพี่อะ
มันไม่มีนักข่าวที่นี่
อ่ะเราเล่นเมื่อกี้แซวเล่นอ่ะ อันนี้คลิปเก่าไม่ได้ไลฟ์อีนี่บอก
หรือเก่า
ลีลา
อ่ะ จริงจังแล้วแต่ห้ามดราม่านี่บอกก่อนเราไม่ใช่กูรูอันนี้เราก็เป็นทรงส่งนางงามเหมือนกัน ถ้าเด็กเราตุ๊บไม่เป็นไรถือว่าบอกไว้ก่อนนี่ว่าเข้าห้า มีล็อก
เพราะอะไร
ก็ต้องมีถ้ามีล็อกก็ต้องมีโยชิ
ล็อกก่อนละดา
ปีไหนนะมึงต้องคุยกันว่าปีไหน
เออ
จะได้คอนโทร
กูโยชิไปแล้วเอฟ
เออ ถ้าอย่างนั้นอีกคนหนึ่งต้องเป็น
แล้วเอ็ดมอนล่ะ
บุ๊ก
ตาล
เอ็ดมอนต้องมาช่วยนะกลัว
กูว่าเอ็ดมอนไม่น่าจะถึงห้า
อุ้ย แต่ชุดขาวทับดอกไม้มันคือที่สุดนะ
แต่ตรงวีเขาก็กรีดกันเด้อ
เออ ชอบอ่ะ
ปีนี้ใครวะไม่ไม่ได้
บิน
ฮะ
คนละเวเลย แล้วอย่าเล่นแบบนี้อ่ะจริงจังเขารอฟังกันอยู่
เอ็ดมอน อ่ะป๊อปป๊อปต้องมา
ค่ะ
ปอบอก
นี่ว่าปอบไม่เข้า ป๊อป
อุ้ยแมนไปเปล่า
เก่งไปหน่อย
ตามันตามันโลก
ตามันแข็งอ่ะ อันแบบพอพี่ปอยบอกให้รวบมันปล่อยพี่ปอยปล่อยมันรวบไงมันไม่เชื่อมั่นอ่ะ
ยังไงป๊อปก็เข้าสิ
อืม
นี่ว่าโยโย่
โอ้เบชายแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไปไม่ใช่เลย
เนี่ยออฟ เมคอัพ
ใครอ่ะอีสอกคิดไม่ออกเลยอ่ะนี่คิดมาว่าจะไลฟ์ดีไหมเราก็อยากเป็นกูรูไง
อืม
น้ำตาล
อ่ะ แต่น้ำตาลก็เงียบนะ
หรอ
กุ้งเหรอกุสุมาเหรอ
แต่น้ำตาลก็มีความแบบ
จะแหกโคไหม ถูก
กุ้งเหรอ ก็ต้องแล้วแต่คนอีกอะ
ถูก
อะไรนะ กุสุ กุได้ยินอะไรไม่รู้กุสุมาอะไรสักอย่าง
รู้เลย เอาแต่ไม่ไหวเอาอะไรมาไหว
ท็อปห้าพี่เอ็มแอนนาสไปซ์ปอเปียะพัชจี้ สามสิบยังแจ๋วเหรออีดอก
จับกันเองไปเลย
จับมือเงี้ยพวกเราเรามาชุมนุม
ที่จริง แอน
นี่ถ้าเลือกได้นะ
จะไม่เกิดเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ไม่ถ้าเป็นถ้าสมมติว่าเลือกเวทีได้พรุ่งนี้นะถ้าคนอยากให้กูมาร้องเพลงอะ นี่อยากให้มิเลียม
อยากไปเป็นเงินเยอะ
อยากเห็นมีเล่นเผ็ดๆอ่ะ
เป็น feel แบบบียองเซ่อะไรอย่างเงี้ ย
Crazy Love อย่างเงี้ย
เคซี่หรอ